ให้กาแฟพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพุ่น นั่งพุ่น โอ้ย ตากแดดอยู่นะ หน้าเพิ่นบ่เข้าฮ่ม เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิกินแต่แซ่บบ่ หาเจอแล้วพี่น้องนี่เพิ่นมา ปล่อยเพิ่นมากิน ปล่อยมาเพิ่นย่างมา <coughs> มักหลาย ง่วงกินบักหมี่พี่น้อง มักกินบักหมี่ แซ่บบ่ กาแฟ อร่อยไหมกาแฟ ดังๆ มิสเตอร์หำเหม็น มาดูกาแฟนะลูก ลงพุทธา ลงพุทธาอยู่ใสลูกมัน ไปหาสีนวลพี่น้อง พี่น้องมาหาสีนวลอยู่นี่ พ่อกับลูกมาอยู่นี่ พ่อกับลูกก็นอนอยู่นี่แหละลูก สีนางนวล ไปหากาแฟ พ่อกับลูกอยู่นี่บ่ ห้องห่มห้องไห้ ฮะ พุทธา ลูกสาวหล่า หล่าแม่ สีนวลร้องไห้อีกแล้วนี่ ร้องไห้ตลอดเลยสีนวล โอ้ย บักเถิกไง อีหล่าพุทธาก็นอนนำพ่อเจ้าเหรอบ่ หือ อีหล่า อีหล่าก็นอนนำพ่อเถอะบ่ล่ะ หาความแพงไปแต่สั่งแท้พุ่น โอ้น่ะ เอาขี้มูกย่ำอยู่ย่ำยาง ล่ะ แม่เพิ่นสีดำ พ่อเพิ่นสีนี่ ออกมาก็เลยเป็นด่างๆ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม หนูชื่อพุทธาค่ะ หลับตาปิ๊บปิ๊บหุ่น เอามาลูกมาลูก บักด่างมันนำก้นแม่มาอยู่ อีหล่า ขี้มูกย่ำอยู่ย่ำยางบ่สบายบ่ หึ อีหล่าบ่ฮ้อนบ่ มันนอนอยู่นี่ มันฮ้อนนี่ลูก มันนอนอยู่ดากพ่อเจ้า หึ สีนวล นอนเอ็ดเป็ดอยู่พุ่น หึ โอ้ย มันเป็นโรคหืดหอบคือแม่มันตัวนี้ แม่มันเป็นโรคหืดหอบ ลูกก็เลยเป็น หำเหม็นเด้ หำเหม็นก็เป็นโรคหืดหอบไหมนะ ไม่เป็นใช่ไหม บ่าวสีนวล เด็กชายสีนวล ผีนางนวล ไปลูก ลูกมา มาลูกมา ไปเด้อ ไปบ่ พี่น้อง กาแฟเขาลูกมันเอาลูกมาหาแม่มัน ย่างกันละ ค่อยหน่อยเลย ย่างกับ ดังๆ ทำไมเอ้ย กาแฟกินอยู่บ่แล้ววะลูก แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ พุทธา สีนวลอยู่พุ่นพี่น้อง อันนี้กาแฟ พุ่นสีนวลยืนอยู่พุ่น ดกโดยอยู่พุ่น อะไร นวลเอ้ย อะไร อะไรสาวน้อยของแม่ สาวน้อยสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม หนูชื่อพุทธาค่ะ เกิดวันพุธ ก็เลยตั้งชื่อว่าแม่ตั้งชื่อให้พุทธา <laughs> มาแม่ มาแม่ ที่ไปใส่นะ มาแม่ ห่อนก็ไล่ แม่เพิ่นสีดำ พ่อเพิ่นสีขาว มันก็เลยออกมาไล่นี่ ไล่อีหยังบุ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ตัวลูก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ มันเป็นเด็กดี มาลูกมา มา พุทธา มันเป็นเด็กดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> จะรักหนูนานๆนะคะ อย่าลืมดูคลิปหนูนานๆนะคะพูดสิลูก รักหนูนานๆเด้อตัวละ หนูชื่อพุทธา หนูเป็นเด็กดี โอ้มันกัดอีหลาวะ อีเหลือกมันกัดอีหลาวะ <laughs> อย่าดื้อลูกอย่าดื้อนะคะหุ่นตาเฉาเอ้ยอีหลาหน่อย อีหลาหน่อยขอไอ้สัง หุ่นตาคนน่ะเฮ้ย จ้าเอ๊ะสวัสดีค่ะหุ่น <laughs> อ่ะลุกลุกนี่ยังลูกหุ่นหู แต่สั่งแต่สั่ง แต่สั่งหลายเห็นแต่สั่งหลาย ยี่ให้ย่ำอยู่ย่ำยาง แต่สั่งหลาย บ่จับแล้วบ่นี่ให้จับอยู่บ่นี่ให้จับแน่ ให้จับแน่ ไม่เป็นแต่ช่างหลายขาคำแพงอ่ะสวัสดีค่ะ ทุกพี่น้องเบิ่งพี่น้อง เอ้าทำอะไรกันเอ้ามาสีกันละเอ้าเอ้าไม่ยังลูกอ่ะฮะ ลองดูสวัสดีค่ะ ปวด <laughs> มาสีมัวกันให้ยัง อ่ะอ่ะโอ้ยเพิ่นเลี่ยให้มึงดูเพิ่นเป็นแต่สร้างเนาะเพิ่นเลี่ยให้ อ๋อสวัสดีค่ะ ปวดมาชนเอ้าเอ้ามาชนฉันได้ยังไง โอ้ยฮอนหลายพี่น้องเลยฮอนโพดฮอนโพ สวัสดีค่ะเอาเอา เอามาชนกัน <laughs> มาชนกันทำไม เอา เอาอาเลียหัวเลียหาง ปวดเพื่อนจะสร้างโอ้ย โอ้ยทำอะไรฉัน <laughs> ลองดูฝุ่นเอาไอ้หยังไอ้หยังไอ้หยัง <laughs> อีหล่ะไอ้หยัง <laughs> ผู้ใส่ ไปใส่ละ